พี่เกียร์นะคะ พันตำรวจโทหญิงณัฐปภัส สุขเกษมค่ะ เกียร์รู้ไหมในสถานสงเคราะห์เขามีบทบาทในการช่วยเหลือเด็กเยอะมากๆ พี่มองว่าไม่มีอะไรยากนะในการทำงาน แค่เราต้องอย่าหยุดที่จะเรียนรู้อะค่ะ ถ้าพี่ตั้งใจ พี่มุ่งมั่น พี่ก็จะทำมันได้พี่เกียร์นะคะ พันตำรวจโทหญิงณัฐปภัส สุขเกษมค่ะ นักสังคมสงเคราะห์ สัญญาบัตรสอง กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาลตำรวจค่ะจริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ ชอบร้องชอบเต้น แต่ว่าเต้นนี่ต้องเฟดละ เอาเป็นร้องก่อนดีกว่า เพราะได้งานภาระงานของเรานะคะ ก็ทำให้เราชื่นชอบในการที่จะแบ่ง เขาเรียกว่าแบ่งเวลามาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ผ่อนคลายด้วยเสียงเพลงค่ะเกียร์รู้ไหมในสถานสงเคราะห์เขามีบทบาทในการช่วยเหลือเด็กเยอะมากๆ และบุคลิกภาพความสามารถเขาอะเยอะมากเลยนะ เขาช่วยเด็กด้วยความใจจริงที่แม่เห็นแม่ แม่พี่เกียร์ได้ไม่ได้เรียนสูงมากนะคะ แต่แม่ทำงานกับเด็ก แม่เลยรู้ว่านักสังคมสงเคราะห์เข้าถึงเด็กได้ และช่วยเหลือเด็กจริงๆ ถ้าเป็นภาษาพี่เกียร์ตอนที่เราได้เรียนมาแล้วก็คือกระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ในการช่วยเหลือเด็ก แต่ว่าแม่ก็บอกว่ามันดีและแม่เห็นโอกาสเติบโตในหน้าที่การงาน หนูลองไปไหมไปสอบลูก ก็เป็นการสอบตรง สมัยพี่เกียร์ยังมีสอบตรงอยู่ค่ะ หลักของการทำงานมันมีแค่ไม่มากนะ พี่เกียร์จำได้เลยเขาบอกว่านักสังคมสงเคราะห์คือการช่วยผู้อื่นให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ help them to help themselves แค่นั้นเลย แล้วถึงจะสอบอะไรเนี่ย เอาแค่ keyword เนี้ยไป อ่ะ โอเค มันต้องสอบแล้วแหละ เพราะว่าสมัครกรอกแบบ เขาเรียกว่ากรอกแบบสมัครไปก็ต้องบินมาสอบที่กรุงเทพแหละ ก็เลือกที่สนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ก็มาสอบแล้วก็เป็นข้อสอบอัตนัยสี่ข้อ เป็น story เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสภาพปัญหาของสังคมที่เกิดขึ้นแหละ ทั้งสี่ข้อแล้วเขียนบรรยายว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง ในฐานะที่เราเป็นนักสังคมสงเคราะห์ สี่ข้อที่หนักหน่วงของเรามาก เพราะเขียนอย่างที่บอกอะค่ะ จากอัตนัยอะ จากโทษที จากปรนัยเป็นอัตนัย เป็นอะไรที่ท้าทายตัวเองเหมือนกัน แล้วต้องพยายามอธิบายความเข้าใจของเราที่เราเข้าใจ จากแค่ help them to help themselves อะไปเชื่อมโยงกับเคส หรือเขาเรียกว่ากรณีศึกษาที่พี่เกียร์พอเราได้เรียนรู้เนาะ เป็นกรณีศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ เราให้ความช่วยเหลือเราจะทำเขายังไง จะช่วยเหลือเขายังไง ให้ความช่วยเหลือแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จนในที่สุดก็ถึงวันประกาศผล โธ่ดีใจมากมันแบบ ประกาศที่โรงเรียนเลยนะคะเด็กไปสอบไม่รู้กี่คนอะแต่ฉันคือหนึ่งในนั้นแล้วไม่กี่คนที่ได้ เป็นการสอบตรงเข้าไปเลยแล้วเรารู้ว่าเรามีที่เรียนแล้ว พี่เกียร์ได้ที่เรียนแน่นอน โม้ไปสามบ้านแปดบ้านบอกทุกคนหมดเลยว่าหนูติดธรรมศาสตร์แล้วนะเพราะว่าในวันนั้นนะคะความเป็นธรรมศาสตร์คือ เป็นมหาลัยชั้นนำนะคะคู่คี่กับจุฬาลงกรณ์ในสมัยพี่เกียร์เนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลด้วยค่ะที่เราสามารถอยู่ในในเข้ามหาลัยชั้นนำได้ ทำวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมในเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กที่กระทำความผิด และมีโอกาสศึกษาชีวิตหลากหลายชีวิตนะคะทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตจริงๆงานสังคมสงเคราะห์แบบว่าก็เรียกว่าลอง long life learning อะค่ะ มันมันเรียนรู้แบบ ไม่รู้จบอะมันเรียนรู้แบบไม่รู้จบจริงๆพี่เกก็เลย โอเค เราก็ เราเราชอบในเวแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันมันเข้าใจได้ง่าย แล้วด้วยด้วยเราอะ สนใจในเรื่องของความเป็นมนุษย์ด้วยศาสตร์มากกว่าสังคมสงเคราะห์ก็จะมีในเรื่องของสังคมวิทยานะคะมนุษยวิทยา กฎหมาย จิตวิทยาเนาะถ้าเป็นประเด็นทางสังคมสงเคราะห์ก็หลักและวิธีการทางสังคมสงเคราะห์ หรือการวิจัยทางสังคมสงเคราะห์อันนี้ค่ะศาสตร์ที่เราเรียนมาหลายๆศาสตร์มากเพื่อเราได้มองว่ามนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่องค์ประกอบเดียวหรือปัจจัยด้านเดียว ที่จะไปมองและตัดสินเขา เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีคุณค่า มีศักยภาพมีความสามารถมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะหลักและคุณค่าตรงนี้เป็นประเด็นหลักเลยทำให้การทำงานอะเราต้องมองคนคนหนึ่งเป็นวงกลมเขามีระบบ เขามีระบบนิเวศของเขาอะนะ มีเขาเป็นหลักเป็นศูนย์กลางมีครอบครัว มีชุมชนมีสังคม แล้วเราในเชิงโครงสร้างอีกนโยบายรัฐสวัสดิการต่างๆมา support เขา ก็ค่อนข้างจะสนุกและท้าทายค่ะ พี่มองว่าไม่มีอะไรยากนะในการทำงานแค่เราต้องอย่าหยุดที่จะเรียนรู้อะค่ะเราต้องเรียนรู้และเติบโตไปกับมันตลอดเวลา ที่ใช้ตลอดเลยนะคะก็คือ I can and I will ฉันมีความสามารถฉันทำมันได้พี่เกียรเชื่อไงคะว่า พี่เกียรเชื่อในความสามารถของมนุษย์อยู่แล้วและพี่เกียรเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกัน ถ้าพี่ตั้งใจพี่มุ่งมั่นพี่ก็จะทำมันได้ ประมาณนี้ค่ะ